สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่าน ผม Zyo นะครับผู้เขียนหนังสือนักเทรดฮีโร่หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่หุ้นซิ่งสวิงเทรดและความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทนะครับ ทั้งสี่เล่มมีขายที่เพจ Zyo Books ที่เดียวนะครับ วันนี้ชวนคุยเรื่องนี้ครับ เป็นความเห็นผมนะ ตกงานเล่นหุ้นดีไหม ตกงานเล่นหุ้นดีไหม มาจากคำถามครับที่ส่งมาทาง Zyo Books ก็บอกว่า มือใหม่หัดเทรดอยากสร้างรายได้วันละ หนึ่งพัน หนังสือความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทช่วยได้ไหมครับผมเตรียมตัวก่อนตกงานครับโห เป็นคำถามที่ อยากจะ นำเสนออีกมุมมองหนึ่งนะ มุมมองของความเสี่ยงนะครับ เป็นข้อมูลกับท่านละกันไปพิจารณาเอานะฮะเพราะว่า คือ เรา คนที่อยู่นอกสนามครับคนที่ไม่เคยเล่นหุ้นแล้วก็อ่านหนังสือมาดูคลิปมา หรือเห็นตัวอย่างอะไรมาก็ตามมักจะคิดว่าการเล่นหุ้นมันง่ายฮะการเล่นหุ้นมันง่าย ก็เลย ทำให้เราคิดว่า มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะทำเงินวันละพันนะฮะมันเป็นความฝันนะเป็นความฝันที่เพลิดเพลินมากก็ ก็ดีครับการมีความฝันเป็นเรื่องดีครับทำเงินได้วันละพัน แต่ผมอยากจะ นำเสนออีกมุมหนึ่งครับ ในด้านของความเสี่ยงนะเพราะว่าอะไรครับ ข้อหนึ่งเลยนะ นักเล่นหุ้นนักเทรดคือตลาดไหนก็ตามนะครับตลาดไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นตลาดบ้านเราตลาด ต่างประเทศนะครับ เทรดบ้าบออะไรต่างๆก็ต่างนานานะครับ มีอะไรนะมีพวกฟิวจงฟิวเจอร์มีโอ้มากมาย forex อะไรต่างๆนานาผมคิดว่านี่เป็นเรื่องจริงเลยนะ นักเทรด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับขาดทุนครับ คนส่วนใหญ่ขาดทุนครับหมายความว่าครับ หมายความว่า ท่านที่เพิ่งเข้าเข้าไปเล่นนะ มือใหม่ที่เข้าไปเล่นหุ้นหรือไปเทรดใหม่ๆอ่ะ มีโอกาสสูงมากครับที่จะขาดทุนครับ มีโอกาสมากที่ท่านจะเอาเงินเก็บของท่านอ่ะ ที่มันควรจะเป็นเงินที่ท่านเอาไปเลี้ยงชีพนะฮะเพราะว่าท่านตกงานนะฮะ เอาไปเผาทิ้งในตลาดการเทรดในแบบที่ไม่สมควรนะครับนี่เป็นข้อ สังเกตข้อแรกนะครับว่าตลาดหุ้นไม่ง่ายครับ คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนครับ ดังนั้นท่านเข้าไปโดยที่ไม่รู้ไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยนะฮะ โอกาสที่คุณจะขาดทุนมีสูงมากดังนั้นเนี่ยผมว่า ไม่ควรนะไม่ควร ซึ่งบางทีเงินเก็บของท่านสมมุตินะท่านมีเขาเรียกว่า stress test คือท่านจะอยู่ได้อีกประมาณสัก สมมติท่านเก็บมาได้สัก สักห้าแสนนะ ท่านคิดโอ้ก้อนก้อนโตนะห้าแสนก้อนโตมานะท่านคิดว่า จะเอาเงินห้าแสนเนี่ยมาทำให้ได้กำไร วันละพันบาทประมาณนี้นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ ผมว่า risk reward โคตรน้อยเลยนะ <laughs> risk หนึ่ง risk ห้าแสนได้กำไรมา หนึ่งพัน บาทต่อวัน คุ้มไหม ไม่แน่ใจนะ หรือถ้ามีเงินห้าแสนขนาดนั้นเนี่ย มา day trade ก็คงจะเป็นอะไรที่ ผมว่า อย่าโกรธนะผมบอกว่าคิดน้อยไปหน่อย <laughs> จริงคิดน้อยไปหน่อยน่าจะลงทุนมากกว่านะครับ อ่ะเอาละข้อแรกคืออยากบอกคุณว่า นักเล่นหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นักเทรดนะทุกตลาดนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกนะครับอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ขาดทุนให้กับตลาดนะครับ ดังนั้นโอกาสที่คุณจะขาดทุนมีสูงมากครับท่านยอมรับข้อนี้ได้หรือไม่ครับ นี่เป็นความเสี่ยงข้อแรกนะ ข้อสองคือ ส่วนประกอบของการเทรดนั้นการเล่นหุ้นให้ได้กำกำไรนั้นนะฮะ มันมาจากการทุ่มเททำการบ้านอย่างหนักครับเพื่อหาหุ้นผู้ชนะครับ เพื่อหาจังหวะซื้อที่ถูกต้องครับซึ่งคุณต้องมีสูตรสำเร็จของตัวเองครับ สูตรนั้นเกิดจากสไตล์เกิดจากบุคลิกตัวคุณเองครับแล้วก็มาจากประสบการณ์คุณเองครับ อ่านหนังสือไม่พอครับอ่านหนังสือไม่พอ ต้องถามแต่ว่าคุณมีหรือยังครับ พวกนี้นะฮะเก่งหน่อยก็ใช้เวลาเป็นปีนะครับเพื่อจะหามันเจอนะฮะ หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนอาจจะไม่เจอนะครับเพราะว่า อุปมาง่ายๆครับ การเทรดเกมมันเร็วมาก เหมือนคุณเล่นเกมครับคุณเข้ามาแล้วเนี่ย ผมชอบเปรียบเทียบกับการเล่นเกม Winning นะเกมฟุตบอลอย่างตอนนี้อะไรนะ อ่าเกม อี เอ เหรอใช่ไหม อี เอ ไม่ที่ที่เตะบอลน่ะผมไม่แน่ใจจะมี อี เอ มี พี อี เอส นะฮะ เกม Winning พูดง่ายๆเกมเตะฟุตบอลน่ะมันก็มีมีมี step นะ ตั้งแต่อะไรเป็น เป็นมือสมัครเล่น เป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นมือโปรครับนะครับมันจะมีเป็น เป็นเลเวลอะครับพูดง่ายๆนะคุณเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าคุณเข้ามา day trade เลยนะด้วยด้วยความที่คุณไม่มีประสบการณ์คุณมา day trade เหมือนคุณ เริ่มต้นคุณก็เข้าไปเล่นเลเวลมือโปรเลยครับ ถามตัวเองเลยแต่ถ้าคุณเคยเล่นนะคุณจะรู้ว่าคุณจะ สู้คุณต่อสู้ไม่ได้เลย คุณจะเสียประตูยังในแบบที่ว่า ห้าลูกสิบลูกครับครึ่งแรกครึ่งเดียวนะคุณจะโดนแบบ จ่ายบอลเสียตลอดแล้วก็โดนสวนกลับแล้วยิงเป็นประตูหมดเลยนี่นี่นี่เป็นเรื่องจริงที่ผมอยากจะบอกคุณนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องใช้เวลานะครับ คุณไม่ควรเริ่มที่จะเข้าไปแล้ว ลงมาเทรดแล้ว ต้องการเงินกำไรวันละพันเลยผมว่าคุณ คุณเสี่ยงเกินไป คุณลองคุณลองเล่นเล่นในเกมที่มันมันมันเร็วเกินไปที่ คือคุณยังยังไม่เข้าใจเกมเลยแต่คุณเข้าไปเล่นในเกมที่โคตรเร็วเลยนะฮะ ต้องให้เวลามันนะครับให้เวลามัน คือถ้าคุณอยากจะเล่นหุ้นจริงผมอยากให้คุณ <coughs> ให้เวลาในการเรียนรู้ สร้างสู่ตัวเองให้ได้ครับ ที่เกิดจากสไตล์จากบุคลิกของตัวเองครับแล้วก็สร้างประสบการณ์จากมันก่อนนะฮะ เร็วสุดก็ปีหนึ่งฮะบางคนหัวช้าเนี่ยผมนี่ใช้เวลาเป็นห้าปีนะห้าปีหกปีเจ็ดปีนะกว่าจะเจอนะฮะ แล้วคุณรู้ตัวเองหรือยังว่า คุณอยู่ตรงไหนของเกมครับเกมไหนเหมาะคุณครับ ระหว่างมือสมัครเล่น มือโปรแล้วก็ มือสมัครเล่นแล้วก็อะไรนะ คุณลองดูเกมแล้วกันจะมีสี่ step อะจำไม่ได้แล้วอะไรบ้าง จะมีเริ่มต้นเลย beginner จะมีระดับกลางๆระดับเร็วแล้วก็ระดับมือโปรมานะมืออาชีพนะนะ คุณเลือกเกมไม่ถูกก่อนครับ เล่นเกมช้าก่อนดีไหมและเล่นด้วยเงินน้อยก่อนดีไหมนะฮะ อย่าเพิ่งทุ่ม แล้วก็ ต้องการกำไรทุกวันเลยผมว่าเสี่ยงเกินไปครับนี่มองนะมุมมองนะ มุมมองคนที่เป็นหนึ่งใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผิดพลาดนะฮะ ข้อสามครับ ธรรมชาติมนุษย์ไม่เหมาะกับการเทรดนะครับ ธรรมชาติมนุษย์ไม่เหมาะกับการเทรดนิสัย ความต้องการ อารมณ์ ความปรารถนาความเชื่อเนี่ย โดยมนุษย์ปกติแล้วจะไม่เหมาะการเทรดครับ คุณต้องฝืนธรรมชาติตัวเองครับนะฮะ ใครก็ตามที่เทรดตามธรรมชาติตัวเองจากการตัดสินใจในแบบเด็กๆของตัวเองครับ คุณมักจะ คนนั้นมักจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเสมอ ธรรมชาติมนุษย์ทำลาย performance การเทรดคุณครับคุณจะขาดทุนในแบบที่ยับเยินซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะ แล้วคุณรู้หรือยังว่าธรรมชาติมนุษย์ที่เป็นอันตรายต่อการเทรดคืออะไร ยังไม่พอนะครับรู้แล้วเนี่ย คุณต้อง ข่มมันคุณต้อง ดัดมันให้กลายเป็นให้คุณเข้าใจการเทรด ทำตัวเองให้เหมาะกับการเทรดครับพวกนี้ใช้เวลาเป็นปีๆนะครับ คุณต้องมีกฎการเทรดมีวินัยทางการเทรด ใช้เวลาเป็นปีเช่นกันนะครับในการที่จะสร้างมันขึ้นมาครับคุณมีหรือยังครับเนี่ย ถ้าคุณยังไม่มีนะรับรองว่าคุณจะขาดทุนซ้ำซากซ้ำซากเงินคุณสมมติเมื่อกี้พูดมาห้าแสนใช่ไหม มันจะหมดได้ภายในเวลาไม่กี่เดือนเองฮะผมบอกคุณเลย นี่เป็นความเสี่ยงที่ผมบอกคุณนะ สี่คือ การเล่นหุ้นที่ดีไม่ใช่แค่การรุกครับการรุกนี่มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากครับ คุณต้องเริ่มต้นจากการปกป้องสิ่งที่คุณมีอยู่ครับนั่นคือการบริหารความเสี่ยงซึ่งพวกเนี้ย การให้ความเสี่ยงมาก่อนการนึกถึงความเสี่ยงมันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยากมากครับถ้าคุณไม่โดนนะฮะ บางทีนะครับเงิน ห้าแสน คุณอาจจะ หมดไป โดยที่คุณยังไม่รู้เลยว่าความเสี่ยงคืออะไรก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่า อันตรายมากครับในการที่เข้ามาจัดเต็มแล้วก็โดยที่ ไม่รู้จักเกมครับไม่รู้จักความเสี่ยงคืออะไรฮะ ง่ายๆนะครับความเสี่ยงการเล่นคือการขาดทุนฮะ ถ้าคุณเข้ามาเล่นต้องการเงินเช่นวันละพันบาทนะแล้วคุณมีทุนกี่บาทเออ คุณจะลงกี่บาท เอากำไรวันละกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะได้พันบาทแล้ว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 ถ้าขาดทุนคุณจะยอมเสียกี่บาท แล้วคุณจะกล้าตัดขาดทุนไหมถ้าพลาด ถ้าพลาดแล้วคุณจะปฏิบัติตัวอย่างไรกับกับมัน ขายตัดขาดทุนไหมหรือว่าสู้หรือว่าถัวเฉลี่ยหรือว่าคุณจะ ปล่อยมันไป แก้แค้นได้หยุด พวกนี้ครับ ผมอยากจะให้ท่านตอบคำถามให้ได้ครับว่าคุณจะทำยังไงต่อ แผนน่ะแผนการเข้าซื้อรู้ดีแล้วครับแต่ว่า แผนการออกล่ะแผนการหนีอ่ะหนีตาย แผนการ take profit คุณมีหรือยัง เรียนรู้เพิ่มเติมครับ หาคำตอบให้ตัวเองให้ได้ครับ จริงๆผมมองนะ ช่วงเนี้ยตลาดมันลงหนัก เกมระยะกลางกับยาวเนี่ย โอกาสชนะสูงกว่าเกมระยะสั้นฮะ สุดท้ายครับ อยากให้ท่านลองหาอาชีพอื่นทำ ดูนะฮะคือจริงๆอ่ะ เล่นหุ้นมันเป็นเกมที่เอาเงินมาเผาเล่นผมพูดตรงนะผมพูดตรงเลยผมผมเจออย่างเงี้ยผมบอกคุณเลยตรงๆเลยว่าการเล่นหุ้นหรือการเทรดก็ตามเป็นเกมการเอาเงินมาเผาเล่น ถ้าคุณไม่รู้ตัวว่าคุณเอาเงินมาเผาเล่นเงินคุณจะหมดไปเรื่อยครับจนกว่าคุณจะรู้ตัวว่าคุณไม่ควรเผานะฮะ <laughs> นี่คือเรื่องจริงนะครับดังนั้นเนี่ยมองหาอาชีพอื่นครับ ที่เสี่ยงน้อยกว่าการเล่นหุ้นครับแถมได้กำไรแบบสม่ำเสมอนะและปลอดภัยนะ เอาง่ายๆเลยครับเริ่มจากตัวคุณเองคุณเก่งอะไร คุณรู้เรื่องอะไรครับคุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร list มาครับแล้วก็ เอาไปทำคอนเทนต์ลง YouTube ครับแนะนำง่ายๆนะ แชร์ความรู้ครับแล้วคุณก็ขายความรู้นั่นไป แชร์ความรู้แล้วคุณได้สิ่งตอบแทนจาก YouTube คือ AdSense นะหรือไม่ก็คุณก็เพิ่มเติมได้ครับคุณมีสินค้ามาขายมาจากความรู้คุณความรู้คุณแปลงเป็น เป็นคอร์สได้ไหมเป็นหนังสือได้ไหม เป็น eBook ได้ไหมฮะ พวกนี้ง่ายกว่านะผมบอกตรง ผมก็เขียนหนังสือขายครับผมบอกว่ามันมันง่ายกว่าการเทรดเยอะเลยฮะ <laughs> นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณตรงๆนะครับ หาอาชีพที่สองครับก่อนที่คุณจะ เรียนรู้ว่าเกมการเทรดการเล่นหุ้นคืออะไรแล้วค่อย จัดเต็มครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งจัดหนัก โดยที่คุณยังไม่รู้เลยการเทรดคืออะไรและคุณ ต้องการคือคุณเข้ามาลงสนามก้าวแรกวันแรกคุณคิดว่าคุณต้องได้กำไรวันละพันวันละพันทุกวันผมว่า เป็นความฝันที่เลื่อนลอยฝันที่เกินจริงฮะผมบอกเลย ที่เป็นมองนะมุมมองของคนที่ คนใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคนที่ผิดพลาดล้มเหลวจากการเล่นหุ้นนะฮะ อยากจะบอกให้คุณเห็นความเสี่ยงด้านนี้ด้วยนะฮะ ด้านนี้เป็นด้านลบซึ่งผมมั่นใจว่าน้อยคนนักที่บอกคุณแบบนี้ เป็นข้อสังเกต จากคนแพ้ฮะ การเล่นหุ้นเข้าง่ายครับแต่เอากำไรกลับไปยากเหลือเกินครับ คน อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียเงินฮะ ถ้าคุณยังไม่รู้อะไรเลยแล้วก้าวมาก้าวแรกแล้วอยากได้วันละ หนึ่งพัน บาทผมว่าเป็นความฝันที่เลื่อนลอยมาก พูดง่ายครับคิดง่ายแต่ทำยากมากครับ เพราะว่าคุณมีความน่าจะเป็นที่เสียเงินมากกว่าได้เงินนะฮะ ถ้าไม่พร้อมนะแนะนำครับถ้าไม่พร้อมถ้าไม่รู้อะไรเลยนะครับ อย่าเพิ่งเอาเงินก้อนสำคัญมาเล่นหุ้นครับแบ่งมาก็ได้ครับถ้าอยากเรียนรู้มันผมแนะนำให้คุณเรียนรู้เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเรียนรู้ก่อน ปีหนึ่งฮะเรียนรู้ไปก่อนครับ แบ่งเงินมาสัก สักหมื่นหนึ่งสองหมื่นนะมาเล่น เป็นเงินที่คุณเสียได้เลยง่ายๆเงินอีกหลายแสนเก็บไว้เก็บไว้เป็นเหมือนกับเงินยังชีพแล้วก็ นอกจากการเรียนรู้จากการเล่นหุ้นแล้วคุณหาอาชีพที่สองไว้ หาอาชีพเสริมไว้เลย ตกงานเนี่ยคุณมีอาชีพสำรอง ดีกว่าครับแล้วก็ถ้าอยากเอาเอาจีเอาดิงเอาดีเรื่องการเล่นหุ้นนะให้เวลากับมันครับเอาเงินมาแล้วเรียนรู้จากมัน เรียนรู้จากความผิดพลาดตัวเองครับ สำคัญที่สุดเลยนะฮะ เรียนรู้ก่อนว่าเกมการเทรดเล่นยังไง เราไม่เหมาะกับการเทรดยังไงแล้วก็ค่อยปรับปรุงตัวเองไปครับใช้เวลาครับปีสองปีก็ว่าไปแต่ว่าถ้าท่านรู้เรื่องนี้ดีๆนะรู้จริงนะ ต่อไปไม่ยากแล้วครับ เข้าใจถึงการบริหารความเสี่ยง เข้าใจถึงการบริหารเงินทุนฮะและเข้าใจถึง การบริหารตัวเองครับ สำคัญครับพวกนี้เกมรุกไม่ยากครับการทำเงินไม่ยากเพราะว่าใครๆก็รู้แต่ปัญหาคือทำไมคน คน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้แต่ทำไมคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงไม่รอดฮะนี่เป็นคำถามนะครับคุณต้อง คุณต้องคิดให้ดีนะครับผมบอกเลยผมมองผมแนะนำคุณนะผ่าน ผมเป็นรุ่นพี่คุณนะบอกตรง คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขาดทุน ว่ามันมีปัญหาแบบเนี้ย เอาเป็นข้อมูลให้ท่านแล้วกันว่าคิดต่อว่า ควรทำยังไงดีแต่ให้ผมแนะนำนะอย่าพึ่ง จัดหนักอย่าเพิ่งเอาเงินก้อนที่คุณเก็บมาเล่นหุ้นเลย เก็บเงินไว้ซะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้เป็นเงินทุนสำรองใช้ชีวิตคุณเอาเงินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มา เทรดเพื่อเรียนรู้ก็พอครับ เอาจนกระทั่งคุณเข้าใจว่าเกมมันเล่นยังไงคุณมีสูตรสำเร็จตัวเอง คุณรู้ว่าการบริหารความเสี่ยงทำยังไงการบริหารเงินทุนเป็นยังไงจุดเข้าซื้อคุณยังไง จุดหนีคุณยังไงการ take profit คุณทำยังไง รู้ให้ชัดเจนแล้วค่อยเอาเงินก้อนที่ใหญ่ขึ้นมาเล่นครับและคุณจะอยู่รอดคุณจะไม่เผาเงินในแบบที่ผมเคยทำนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดครับลองคิดต่อดูฮะ ถ้าชอบก็ subscribe นะครับผมก็จะมีคลิปประเภทนี้ให้ท่านดูนะเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงบริหารเงินทุนแล้วก็มีเกมรุกอยู่บ้างนะครับพอสมควรนะ โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะมี mindset หรือจิตวิทยาการเทรดประมาณสัก น่าจะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ ที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเรื่องราวของ method และแนวคิดของการรุกซึ่งต่อไป ผมก็จะพูดถึงเรื่อง mindset ไปเรื่อยครับก็จะมากขึ้นไปเรื่อยดังนั้นเนี่ยถ้าชอบก็ subscribe และไล่ดูไปเรื่อยครับนะฮะ ถ้าชอบก็มีหนังสือที่เขียนเองอยู่สี่เล่มนะครับ อ่านไหมครับพวกนี้เป็น สิ่งที่ผมบันทึกสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ นี่เป็นความเสี่ยงครับเล่มสีขาวความเสี่ยง เล่ม เล่มขาวเป็นเกมรับแล้วกันพูดง่ายๆเล่มเล่มเหลืองเอ้ยเล่มเขียวกับเล่มดำเป็นเกมรุกครับ เล่ม เล่มสีทองนี่เป็นภาพใหญ่ของการเทรดทั้งหมดเลยนักเทรดเจออะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงถึงจะรอดกลับไปได้ครับ มีขายที่เพจ Zyo Books ทีเดียวครับ Z Y O B O O K S นะครับ เพจ Zyo Books ครับ สนใจก็ส่งข้อความไปสอบถามแอดมินได้นะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ